เรื่องของปัญหาฝุ่นยังเป็นเรื่องที่หนักหน่วงจริงๆครับเป็นห่วงเป็นใยกันอย่างมากครับโดยเฉพาะพี่น้องทางภาคเหนือเจอกับค่า
อืม
อืม
ฝุ่น PM สองจุดห้า ที่เป็นมาอย่างต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องเลย
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพจริงๆนะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กด้วย
อืม
ครับ
นะก็มีเป็นคลิปเลยเหมือนกันนะหนูน้อยอายุห้าขวบเท่านั้นเองพ่อแม่พาไปเรียนพิเศษแล้วปรากฏว่าน้องเนี่ยกำเดาไหลเลย
ค่ะ เออ อื้อฮือ
ดูคือแล้วตัวเลขค่าฝุ่นนี้พุ่งพุ่งพุ่งทะยานขึ้นไปอย่างต่อเนื่องดู
อืม
ดูสิ
จากภาพนี้สิครับ
ทำยังไงเนี่ย
นะครับ
ปัญหามาจากไฟป่าคือตอนนี้คนในพื้นที่เองเนี่ยนะครับทางจังหวัดทางภาคเหนือข้างๆทางเนี่ยคนจุดไฟเผาป่าเป็นระยะระยะเลย
อืม
อืม
นอกจากบ้านเราเองแล้วเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเองก็เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ไปพบจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยครับส่งผลกระทบทำให้ค่าฝุ่น
อืม
PM สองจุดห้า เพิ่มสูงขึ้นนะครับอย่างที่ตำบลสุเทพ แล้วก็หลายๆพื้นที่ของอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยค่าฝุ่นพุ่งเกินค่ามาตรฐานครับสูงสุดเนี่ยเกือบสองร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยนะครับส่วนชาวบ้านเองเนี่ยเอาเครื่องวัดค่าฝุ่นมาวัดเนี่ยพุ่งไปกว่าห้าร้อยเลย
ค่ะ
อืม
ตัวเลขสูงจริงๆส่วนภาพที่เห็นแล้วสลดใจจริงๆ
อื้อฮือดู
โอ้เนี่ยครับ
เลยน้องอายุห้าขวบคือคุณพ่อคุณแม่กำลังจะพาไปเรียนพิเศษในเมืองครับ อยู่บนรถแล้วระหว่างทางผู้ชมสังเกตดูนะ น้องกำเดาไหลอ่ะ
เนี่ยหลายคนบอกว่าเจอแบบ
อื้อฮือ
ออกเยอะไหมลูก
นี้มาเป็นสัปดาห์
ครับ
แล้วจะใช้ชีวิตยังไงกันต่อไป
อืม
เออมาตรการแนวทางแก้ไขป้องกันเนี่ย
อืม
มันจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า
คือมันมองไม่เห็นนะ แต่ตอนนี้สิ่งที่แสดงออกมา ก็คือร่าง ด้านในร่างกายของเราอะ
ค่ะ
อืม
มันสะท้อนเลยนะครับ
ครับแล้วที่น่าสะเทือนใจไปมากกว่านั้นเลยเนี่ยเด็กไร้เดียงสาเด็กอายุห้าขวบคนนี้พูดว่ายังไงไปฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยครับ
อืม
เราก็หญิงกลับมา
ม้าถึงไม่อยากให้ลูกออกไปเล่นข้างนอกไงใช่ไหมมันเลยจำจำเป็นไงลูก
ถ้าออกไปข้างนอกก็ต้องเข้าห้าง
เท่าไหร่เนี่ยลูกค่าฝุ่นตอนนี้เท่าไหร่มีเลขอะไรบ้าง
มีเลขอะไร
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดเราอยู่ตอนที่ไหนตอนนี้
แปดสิบเก้าอยู่ ที่เชียงใหม่ที่พัทยากว่าดีกว่า ใช่ไหม
อืมทำไมไม่อยากอยู่เชียงใหม่แล้วเหรอ
ก็พัทยากว่าดีกว่า
ไม่อยากอยู่เชียงใหม่แล้วอยู่พัทยาดีกว่าแล้วมีคำพูดหนึ่งที่น้องบอกว่า
อืม
ม้าถึงไม่อยากให้ลูกออกไปเล่นข้างนอกไง
อยากไปอยู่นอกโลกแล้วด้วยนะ คือเหมือน
โอ้โฮ
ใช่ไหมมันเลยจำเป็นไงลูก
ตอนนี้เจอเรื่องของฝุ่นเต็มไปหมดเลย
อื้อฮือ
คิดดูสิคะคุณผู้ชมอากาศบริสุทธิ์เนี่ยเราไม่มีให้หายใจนะ
ครับ
ใช่
เด็กๆนะแทบจะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกนะวัยที่เขาต้องเรียนรู้นะเขาต้องได้วิ่งเล่นได้ออกกำลังกายต่างๆนะ
อืม
อืม
พื้นที่ของเขาถูกจำกัดเพราะว่าปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า นี่แหละ
โอ้โฮ
เออ
แล้วช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็เจอโควิด
ครับ
ก็อยู่แต่ในบ้านเหมือนกันไม่ได้
ค่ะ
อืม
ออกจากบ้านพอมาตอนนี้เจอเรื่องของฝุ่นอีกเนี่ยนะครับส่วนเรื่องการท่องเที่ยวก็กระทบครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องของการล่องเรือท่องเที่ยวครับปัญหาจากหมอกควันไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติศรีลานนา ปกคลุมเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ยดูสิครับทัศนวิสัยในการขับเรือเนี่ย
ถ้าเป็นหน้าหนาวเราจะคิดว่าอุ้ยหมอกสวยๆนะ
โอ้โฮบรรยากาศดีนะอา
เออดูหมอกถ่ายรูปออกมาน่าจะสวยแต่มันไม่ใช่อะ
ควัน
อื้อ
ตอนนี้
ไฟ
ฮือ
ฝุ่นพิษหมดเลยนะแล้วก็พอ
อืม
บินขึ้นไปดูเนี่ยคุณผู้ชมครับปฏิบัติการดับไฟป่าก็จะเห็นเลยว่าแต่ละจุดนั้นมีไฟป่าเกิดขึ้นด้วยนะครับ
อืม
นะด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ออกประกาศ แปด ข้อครับเมื่อช่วงเย็นวันนี้ขอความร่วมมือทุกหน่วยงานเลยครับวันนี้ครับศุกร์ที่ เจ็ด เมษายนขอให้ทุกหน่วยงาน Work from Home
ค่ะ
นะครับหน่วยงานภาครัฐเองขอให้ทำงานที่บ้าน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า ครับเนี่ยฮะโอ้โหอันตรายจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็มีข้อมูลจากคุณหมอธีระวรธนรัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เรื่องเกี่ยวข้องกับฝุ่น PM สองจุดห้า
อืม
ที่กระตุ้นให้เกิดมะเร็งปอดด้วยนะครับเพราะว่าผลการศึกษาเนี่ยมันเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้คนไทยทุกคนตระหนักรู้เป็นอย่างดีครับ
ครับ
อืม
แต่จะแก้ปัญหายังไงดีล่ะรู้อยู่ว่าปัญหาคือฝุ่น PM สองจุดห้า ก็ต้องตะโกนไปยังภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคือคุณหมอเนี่ยบอกว่าวินาทีนี้ประชาชนอย่างเราต้องดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ครับเรื่องของเครื่องฟอกอากาศเวลาออกนอกบ้านก็ต้องใส่หน้ากาก
อืม
ให้ถูกต้องครับเอ็น
อืม
เก้าสิบห้า บางทีบอกว่าใส่แป๊บเดียวมันก็อึดอัดแล้วอะ
มันหายใจลำบากอะ
หายใจ
มันแพง
เออ
ลำบาก
อีกต่างหากนะ
ใช่
แพง
มี
ครับ
ด้วย
สนับสนุนไหม
เออ
มีแจกให้ประชาชนฟรีๆไหม
เนี่ยครับ
อ่ะ
อืม
อ่าอ่าตรงเนี้ย
ถามหน่อยเอ็นเก้าสิบห้าเนี่ยมันราคาแพงเนี่ยค่ะ
ถามเหมือนกันเลย
เออ
อืม
มีไหม
หรือถ้าเกิดบอกว่าเอ็น
เออ
เก้าสิบห้า หายากหน่อยหน้ากากธรรมดาก็ก็พอจะช่วยได้
ครับ
อืม
ช่วยได้นะครับก็ดีกว่าไม่ใส่อะไรเลยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคุณหมอธีระบอกว่าช่วยกันหน่อยครับตอนนี้ต้องเรียกร้องผลักดันให้รัฐบาลจัดการแก้ไขปัญหา PM สองจุดห้า ให้ดีกว่าที่ผ่านมาเพราะว่าอะไรเพราะนี่คือภัยคุกคามสุขภาพของทุกคนทั้งตัวเราและลูกหลานเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องเร่งจัดการอย่างจริงจังนะครับ
ค่ะ อืมซึ่งสนามข่าว
อืม
เจ็ดสี ช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่นะคะเราก็ต้องขอนำเสนอข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน
อืม ครับ
ครับ
อืม
นะคะ